Hello. Good day, student. Today is Monday. How do you spell Monday? M O N D A Y. Monday. Student คะ What is color of Monday? Color yellow นะคะ Monday sixteen of August two thousand twenty-one นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ เราจะมาเรียน subject Math M A T H Math นะคะ หรือวิชาคณิตศาสตร์กันต่อที่เพจ twenty เพจ twenty นะคะ ใน Workbook Math นะคะ หนังสือแบบฝึกหัด Math หน้า ยี่สิบ นะคะ ให้ student open ไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะคำชี้แจงนะคะ หาหอรมโดยการตั้งหารนะคะ วันนี้เราจะมาหาหอรมเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ เป็นวิธีการตั้งหารนะคะ ซึ่งการหารนะคะเราจะใช้เป็นการหารสั้นนะคะ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ student ก็ตั้งหารสั้นแบบนี้ ใส่ลงไป สองจำนวนเลยก็คือทั้ง ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วให้ student หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหาร สองจำนวนนี้ลงตัวมานะคะจำนวนเฉพาะจากที่ดูนะคะอ่า teacher จะเลือก สาม นะคะ สาม เป็นจำนวนเฉพาะไหมเอ่ย เป็นนะคะจำนวนเฉพาะดูได้จากโน้ตบุ๊กที่ teacher เคยให้เขียนไปแล้ว อ่าสามหารยี่สิบเจ็ด สามอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะสามเก้า สามเก้ายี่สิบเจ็ดเนาะ อ่าใส่เส้นตรงไปก่อน สามเก้ายี่สิบเจ็ดแล้วสามหารร้อยสามสิบห้าได้เท่าไรเอ่ย อ่ะสั่งทดด้านนอกได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าหารสาม สามสี่สิบสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง สามห้า สิบห้านะคะจำนวนที่หารสามแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าคือสี่สิบห้านั่นเองค่ะ สี่สิบห้านะคะ อ่ะสามหารยี่สิบเจ็ดเหลือเก้าและสามหารหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหลือสี่สิบห้านะคะ finish หรือยังยังนะคะ student ต้องหารต่อเนาะหารต่อนะคะนำจำนวนเฉพาะที่หารทั้งสองจำนวนนี้ลงตัวนะคะ ได้แก่อะไรเอ่ย เก้ากับสี่สิบห้าดูแล้วน่าจะเป็นเก้านะคะ เก้า หารเก้าได้ หนึ่ง และเก้าหารสี่สิบห้านะคะเก้า ห้า สี่สิบห้าอ่ะเก้าหาร ห้า ได้สี่สิบห้านะคะอ่ะ student ลองดูหนึ่งกับห้าจะมีจำนวนไหนที่หารลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะข้อหนึ่ง ไม่มีแล้ว finish แล้วนะคะข้อนี้แล้วขั้นต่อไปนักเรียนทำอย่างไร บรรทัดต่อมาสรุปนะคะหอรม หอรมของยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือ อ่า teacher จะเขียนบรรทัดล่างเนาะเดี๋ยวจะมองไม่เห็น หอรมของยี่สิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือ student นำจำนวนนี้ นะคะ จำนวนที่เป็นตัวหารตัวนี้ มาคูณกันนะคะก็จะได้สามคูณกับ เก้านะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ยสามคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบ เจ็ด นะคะดังนั้น อ่ะสรุปดัง นั้น หอ รอมอของ ยี่สิบเจ็ดและ หนึ่งร้อยสามสิบห้าคือ คือจำนวนนี้ค่ะ คือ ยี่สิบเจ็ดนะคะ student ก็เอามาเขียนเนาะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยค่ะแค่นี้ก็ finish แล้วตอบตอบนะคะขีดเส้นใต้สองเส้น ตอบเป็น ยี่สิบเจ็ด อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ It's very easy นะคะส่วนตัวที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะเรานำแค่สองตัวที่เป็นจำนวนหารมา คูณกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว teacher จะยกให้ดูอีก หนึ่งตัวอย่างเนาะโอเคไหมคะ โอเคค่ะ student มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อีก one example นะคะ อันนี้อยู่ในเพจ ยี่สิบเอ็ด เนาะ เป็น สามจำนวนนะคะ การหาหอรมอโดยการตั้งหารนะคะ ที่มีจำนวนตัวเลข สามจำนวนนะคะ ในข้อ ห้า ข้อที่ ห้า นะคะ ก็มี สี่สิบสอง เก้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ สังเกตง่ายมาก student ตัวนี้ตัวท้ายนะเป็นเลขคู่ คู่ คู่ เลขคู่หมดเลย เพราะฉะนั้นเรานำตัวที่น้อยๆมาก่อนเนาะ ก็คือสองนะคะ สองเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ สองหารลงตัวแน่นอนนะคะ เพราะมีแต่เลขคู่ อ่ะ สอง สองเป็นสี่ สองหนึ่งเป็นสอง สอง สองอะไรเอ่ย ข้อนี้ได้อะไรเอ่ย สองสองเป็นสี่นะคะ ทดหนึ่งเป็นสิบแปด สองเก้าสิบแปดได้ยี่สิบเก้า สองอะไรได้หนึ่งไม่มีข้ามไปเป็นสิบสอง สองหกสิบสอง สอง สามเป็นหกนะคะ ก็จะได้ สองหารสิบสี่สิบสองเท่ากับยี่สิบเอ็ด สองหารเก้าสิบแปดเท่ากับยี่สิบเก้า และสองหารหนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่ากับหกสิบสามนะคะ ยังไม่ finish เนาะ หารต่อค่ะ อ่ะ เป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่หมดแล้วนะคะ student เห็นเห็นไหมคะ
ต่อ นี่นี่เคตายใช่
อ๋อ sorry นะคะ นี่ต้องเป็น
หนูดูแล้วนี่
สองสี่เป็นแปดนะคะ
อีซื้อแครอทเลย
สองสี่เป็นแปดเป็นสี่สิบเก้าเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ได้ซื้อ
เมื่อกี้ teacher พูดผิดก็จะได้ยี่สิบเอ็ดสี่สิบเก้า
ที่บอกพี่ทำให้ซื้อ
หกสิบสามเนาะ
แล้วบอกเขานั่งอยู่นี่ลง
เลขจำนวนคี่ที่เป็นจำนวนเฉพาะเราสามารถหารจำนวนสามจำนวนนี้นะลงตัวน่าจะเป็นแม่เจ็ดนะคะ ใช่ไหม student ได้เหมือน teacher ไหมคะ แม่เจ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด สี่สิบเก้า และเจ็ด เก้า หกสิบสามค่ะ สาม เจ็ด เก้า อ่ะดู student ดูว่าจะมีจำนวนใดที่หารสามจำนวนนี้ได้อีกหรือเปล่า ไม่ได้แล้วนะคะ finish แล้วสิ้นสุดแล้วนะคะ อ่ะเหลือแต่ทีนี้เรามาสรุปกันเหมือนเดิม
ใส่ให้มันมีใส่ให้มันมี
หอ รอมอของ
ได้
สี่สิบสอง เก้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือ เหมือนเดิมนะคะนำตัวหารมาคูณกันตัวหารก็ได้แก่สองและ เจ็ดนะคะ คือสองคูณเจ็ดเท่ากับ สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ student สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ เท่ากับสิบสี่นะคะ ดังนั้น อ่าสรุป ดัง นั้น หอ รอ มอของ สี่สิบสอง เก้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับ กระดานตัวนี้มาตอบค่ะ สิบสี่ อ่าแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ แค่นี้ finish แล้ว อ่าตอบ สิบสี่ นะคะ ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น today นะคะทำ two page เลยนะคะ twenty ยี่สิบ and twenty-one ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะคะ teacher ยกตัวอย่างให้แล้ว สอง ข้อก็เหลือ หก ข้อนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครไม่เข้าใจ inbox message นะคะ มาทางไลน์ส่วนตัว teacher ได้เนาะ อ่า ฝากเรื่องการเขียนนะคะ เรื่องลายมือการขีดเส้นนะคะ ให้เรียบร้อยถ้า teacher ตรวจแล้ว student send รูปภาพมาให้ teacher แล้วตรวจดูว่าไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ teacher ก็จะต้องให้ไปทำใหม่ลงในสมุด วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าอยากทำงานรอบเดียว ให้ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ การขีดเส้นเครื่องหมายหารขีดเส้นใต้ วิธีทำกับตอบนะคะ ขีดเส้นใต้คำตอบสุดท้ายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพยายามอย่าใช้liquid เยอะนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ Thank you and goodbye. See you again afternoon ค่ะ.